บอย ปกรณ์เดินห้างมุ้งมิ้งกับเฟย์ น่ารักมุ้งมิ้ง หลังพระเอกมาดเกรียนบอย ปกรณ์ ฉัตรบริลักษ์ ออกมาสร้างความฮือฮาด้วยการประกาศเดินหน้าจีบสาวเฟย์ พรปวีณ์ หรือเฟย์ เฟย์ฟางแก้วแบบแมนๆผ่านสื่อครั้งแรก ก็ทำให้ทุกๆสายตาอดจะจับตามองคู่นี้ไม่ได้ว่าฝ่ายหญิงจะใจอ่อน หรือหนุ่มบอยจะจีบติดหรือเปล่า ล่าสุดคาดเรื่องราวความรักครั้งนี้อาจจะมีทิศทางที่ดีหลังมีคนแอบส่องเจอคู่นี้เขาไปเดินห้างช้อปปิ้งด้วยกันที่ห้างดังแบบสุดมุ้งมิ้ง โดยหนุ่มบอยคอยดูแล take care สาวเฟย์ไม่ห่าง ดูเหมือนว่าจะเป็นการตอกย้ำความรักของเฮียบอยเขาที่มีต่อน้องเฟย์ได้อย่างดี แต่สุดท้ายจะเลื่อนขั้นสถานะเป็นแฟนในเร็ววันนี้หรือเปล่า ชาว เอฟ ซี ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป